โอ้ย สวัสดีจ้าทุกคนจ๋า วันนี้เรียมก็จะมากินแซลมอนภูเขาไฟแช่น้ำปลาร้าโคตรพริกมี2แบบนะคะทุกคนก็จะมีแบบนี้จะเป็นแบบเส้นเลยเส้นยาวๆเลยแบบนี้จะเป็นแบบว่าเป็นชิ้นๆชิ้นน้อยๆผักแก้มก็จะมีผักกาดสลัดนะคะแล้วก็แครอทแล้วก็พริกหวานจ้ะแล้วก็สลัดคอสจ้ามาจ้ะมาแซ่บๆกันเลยน้ำปลาร้าคือนัวมาก ก่อนที่จะไปกินน้ำคอกินน้ำก่อน เพื่อแบบว่าดับกระหายทุกคน ใครยังไม่ได้กินข้าวมากินพร้อมเรียมเลยนะทุกคน เริ่มได้จ้ะ ทุกคน <laughs> นี่มันช้อนหรือทัพพี คือมันอลังการเริ่มชอบ นัวมากเลยจ้ะ นี่ โอ้โห เส้นมันโคตรได้อะ มาจ้ะ โอ้ย คือถ้าจับตะเกียบคืออะไรก็คือจะเป่าตลอดเพราะว่านึกว่าก๋วยเตี๋ยว ละมุน กลมกล่อมอ่ะ พูดได้คำเดียว มันมาก คำเดียวรู้เรื่องเผ็ดมาก อันนี้เราจะกินแบบว่า นี่ อุ้ยทุกคนมือสั่นคือเริ่มหิวข้าวมากอะเริ่มทำเสร็จเริ่มก็รีบแบบ เสวยเลยจ้ะ ขาดไม่ได้คือแครอทนะ เพราะว่าเดมชอบกินมากเลยทุกคนแครอท ซดน้ำตาม ขออนุญาตใช้มือนะ เพราะว่ามันสะใจกว่ากัน นี่เลยจ้า รสชาติคือแซลมอนนะทุกคนคือมันมันแล้วใช่ปะแล้วมันมาเจอกับพริกโคตรเผ็ดๆอ่ะ ฟินอะพูดได้คำเดียว แต่อันเนี้ยคือแบบทุกคนเห็นเส้นมันไหม อันเนี้ยคือ พูดได้คำเดียวคือมันมากอะทุกคน เผ็ดด้วย นี่เลยจ้า ช่วงนี้ลำปากมันเป็นร้อนในเพราะว่า เป็นแผลเพราะว่าน่าจะเป็นเหล็กดัดฟันขูด ดูดไม่ได้ หวานละมุนมากเลย เหมือนเกิดใหม่ <laughs> คือแบบ ควันออกหูละ เผ็ด ถ้ากินแซลมอนแล้วมันไม่เผ็ดมันก็เหมือนแบบ โอ้ คือ หั่นก็ไม่ได้ดูเลยนะ ใหญ่โพดโพมากเลยจ้ะ กินก็ให้มันสะใจไปเลยเนาะ คำโตๆเลยจ้ะ มี อันนี้มาแก้ม แซ่บสุดๆอ่ะ อันนี้จะเป็นแบบว่า แบบนี้จะเป็นแบบว่าคนที่ชอบแบบมันแทรกอะไรประมาณนี้เนาะแต่แบบนี้ก็จะเป็นแบบว่าเนื้อล้วนๆไม่ค่อยมีมัน แบบ แซ่บมากจ้ะ เผ็ดมาก โอ้ย ฝนตกทุกคน ได้บรรยากาศมากเลย ฝนตกใส่หลังคา ลินลิน เห็นอันนี้ก็ขำก็คือแบบยังชอบไงมันใหญ่ดิ ชอบของใหญ่ <laughs> ดีนะแล้วมีน้ำแอปเปิลมาแก้เผ็ด แบบนี้น้ำกามันแบบว่า ชอบแซลมอนทุกคน คือแบบยังไงอะ คือมันเคี้ยวง่ายแล้วก็แบบ มันน่าจะดีต่อสุขภาพหรือเปล่าแล้วก็ไม่ได้ศึกษามาเนาะแต่ความรู้สึกคือชอบมาก เพราะว่าแซลมอนมันกินดิบได้ไง คือใครๆเขาก็กินกันเนาะ <laughs> ก็คือพูดคนเดียวแล้วก็อื้ออ้าอะไรไปแบบตามสไตล์แล้วเนาะ หยุดไม่ได้คือหยุดแล้วมันเผ็ด จัดไป อือหือ คือแบบว่า ถ้าคนชอบแซลมอนจะรู้สึกได้เลยว่า มันอร่อย กินแล้วแบบมันมีความสุข แต่ปัญหาคืออะไรรู้ป่ะทุกคน เรียมอ่ะอยากกินวาซาบิได้จังเลยเพราะว่าเรียมไม่เคยกินวาซาบิไงมันกลัวแบบ หายใจไม่ทันหรืออย่างนี้ป่ะ โอ้ย ก่อนที่เราจะมากินเผ็ดนะทุกคน กินลองท้องเรียบร้อยแล้วนะ แบบจะได้แบบว่า ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเรียมว่าจะกินเผ็ดมากอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าเรียมมันชอบไงทุกคน หวานมากอะเผ็ดแบบ อยากจะมีเครื่องบดละเอียดอะไม่ต้องเคี้ยว <laughs> เสียเวลาไง ไม่อยากเคี้ยว หวานมาก เผ็ดมากจริงๆ แต่ว่าสู้สู้ตายจ้ะ ทำเลยจ้า พ่อแม่พี่น้อง คือแบบ ถ้าคนเราแบบว่ากินอะไรอร่อยมันก็จะมีความสุขอ่ะ เออ เข้าใจปะ กะหล่ำปลี ช่วยได้จริงแก้เผ็ดอ่ะ งูแซลมอน <laughs> ยาวมาก พริกคือนับไม่ถ้วนนะทุกคนว่าแรมใส่เท่าไหร่ก็คือกรอบใส่กรอบใส่เลย อันนี้ก่อน โอ้ย คือ ไม่ไหวละก็เหมือนแบบจะพูดไม่รู้เรื่องแล้วด้วยคือมันเผ็ดจัดเนาะทุกคน แรมก็อิ่มแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้แรมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แรมด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย